สถานการณ์ปัจจุบันในราชวงศ์ไทยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหลังจากที่เจ้าหญิงพัชรกิติยาภาถูกกำจัดเป็นคนแรก กองกำลังต่างๆ ก็เตรียมโจมตี ทรงตระหนักว่าสถานการณ์กำลังจะควบคุมไม่ได้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงก้าวเข้ามาเป็นพระหัตถ์ขวาของรัชกาลที่10 ตามรายงานของสื่อไทย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาเสด็จที่อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี และร่วมพิธีสวนสนาม นี่เป็นขบวนพาเหรดเดี่ยวครั้งแรกของสมเด็จพระราชินีสุทิดา และแม้จะสวยงามและหน้าด้านแต่ก็ยังส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งให้เราด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงงดงามในชุดทหารสีขาว ทรงบอกเราว่าการเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อผู้ชายหมายความว่าอย่างไร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่10 เคยเป็นชายทรงเสน่ห์และมีนางสนมมากมายในฮาเร็ม บัดนี้พระองค์ถูกยุบโดยตรง และพระนางสุทิดาก็กลายเป็นนางสนมเพียงคนเดียวที่ติดตามพระองค์ไป ในระหว่างการแห่ครั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเป็นฝ่ายได้เปรียบในการตรวจกองทัพแทนพระองค์ ว่ากันว่าผู้หญิงที่มั่นใจนั้นสวยที่สุด สมเด็จพระราชินีสุทิดาทรงสง่างามอย่างยิ่ง เมื่อสวมชุดทหารสีขาว และถือดาบอยู่ในมือทำให้เราชื่นชมราชินีไทยที่สวยที่สุด ผู้อ่านที่ระมัดระวังจะรู้ว่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ครั้งแรก สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงถ่อมตนอย่างยิ่งจนแทบจะต้องคุกเข่าเมื่อเห็นใครก็ตาม ในที่สุดเธอก็พลิกสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่เพียงแต่ได้รับความโปรดปรานจากในหลวงรัชกาลที่10เท่านั้น แต่ยังส่องแสงในด้านกิจการภายในและต่างประเทศอีกด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาซึ่งเมื่อก่อนทรงเงียบและประพฤติตัวเหมือนลูกสะใภ้ตัวน้อยที่หงุดหงิด บัดนี้ทรงสงบและสงบมากขึ้นมาก บางทีด้วยการสนับสนุนของรัชกาลที่10 ในที่สุดสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็รู้สึกมั่นใจและสงบและมั่นใจอย่างแท้จริง เมื่อเข้าร่วมขบวนพาเหรด ในโอกาสสำคัญเช่นนี้ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงเลือกเสด็จขึ้นเวที โดยทรงแต่งหน้าสีอ่อนๆ เพื่อให้ดูมีระดับยิ่งขึ้นโดยไม่โอ้อวด ว่ากันว่าถ้าเดินเรืออย่างระมัดระวังก็จะมีอายุยืนยาว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเข้าใจความจริงข้อนี้ โดยธรรมชาติด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถกลายเป็นม้ามืดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของราชวงศ์ไทยได้ เรียกได้ว่าตอนนี้ราชวงศ์ไทยกำลังเดือดร้อนแทบไม่มีใครช่วยเลย รัชกาลที่10ทรงชราแล้วไม่สามารถทรงบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะได้อย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้พระองค์ทรงมอบงานการกุศลมากมายให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา แต่ตอนนี้พระองค์ทรงพัฒนามากยิ่งขึ้นไปอีก สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระชนมพรรษา 45 พรรษา เปี่ยมด้วยพลังและเริ่มปฏิบัติหน้าที่ราชการหลักต่างๆ แสดงให้เห็นอาการที่ดีที่สุดของเธอ ผู้อ่านหลายคนเชื่อว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงมีพระอาการสงบและสง่าผ่าเผย เหมาะแก่การสวนสนามของทหารมาก เป็นที่น่าสังเกตว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงรับราชการทหารมามากกว่า 10 ปี และยังทรงยศเป็นพลโทอีกด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่พระองค์เสด็จเข้ารับราชการทหาร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงสวมเครื่องแบบทหารที่กล้าหาญเสมอ และท่วงท่าทหารของนางก็มีมาตรฐานมากเช่นกัน ภายหลังทรงตรวจทานกำลังทหารแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงพระราชทานเหรียญรางวัลแก่เหล่าทหารด้วยพระกรุณาธิคุณในการดำรงตำแหน่งสูงสุด สมกับที่เป็นทหาร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงยืนดั่งระฆัง นั่งเหมือนต้นสน สภาพพระวรกายของพระองค์สมบูรณ์อย่างยิ่ง ไม่น่าแปลกใจที่พระรามจะทรงวางใจในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอันเป็นรากฐานแห่งความอยู่รอดของพระองค์ เมื่อก่อนพระราม10คุมตัวไม่อยากถูกกองทัพควบคุม แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ การที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงได้รับความสนใจเมื่อทรงเข้าร่วมในสงครามของมกุฎราชกุมารเพื่อปูทางให้พระราชโอรสนั้นช่างน่าสมเพชในใจพ่อแม่ทั่วโลกอย่างแท้จริง ในฐานะราชินีพระองค์เดียวที่10 ความโปรดปรานของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาถึงระดับสูงสุด ขั้นตอนต่อไปคือการพิจารณาลูกชายของเธอ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงสามารถเอาชีวิตรอดจากแผนการของฮาเร็มได้ และยังคงรักษาบัลลังก์ของพระองค์ไว้ นอกจากจะได้รับการสนับสนุนจากกองทัพแล้ว ความพยายามของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดายังมีบทบาทสำคัญในการครองตำแหน่งแชมป์การต่อสู้ในวังคนปัจจุบันอีกด้วย สำนักพระราชวังเผยภาพทางการล่าสุด ซึ่งสุทิดาทรงสวมชุดทหารและแห่ถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่10 หลังจากทรงนิ่งเงียบอยู่นานนับ10 ปี ในที่สุดสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็ทรงมีพระชนชีพในที่สุด ช่วงเวลาแห่งความฉลาดของเขาและยังกลายเป็นโฆษกกองทัพอย่างแท้จริงอีกด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงสมควรเป็นทหาร ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ยังดุร้ายและครอบงำอีกด้วย ว่ากันว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงหัวเราะเป็นครั้งสุดท้ายและปัจจุบันเธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวถัดจากรัชกาลที่ 10 และเป็นราชินีที่สวยที่สุดในประเทศไทย เรียกได้ว่าในช่วงงานสุขสันต์ใครๆ ก็ตื่นเต้นกันมาก ตอนนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ยังไม่ปิดบังรอยยิ้มอันภาคภูมิใจ แม้แต่หางตาคิ้วก็เต็มไปด้วยความสุข ในช่วง 5 ปีนับตั้งแต่พิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงชนะศึกหลายครั้งในพระราชวัง และในที่สุดพระองค์ก็กลายเป็นตระกูลผู้ปกครองในที่สุด ข้าพเจ้าจำได้ว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยเพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ร่วมขบวนแห่ทหาร และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็ถูกฝูงชนเยาะเย้ยในฐานะผู้ติดตามกลุ่มเล็กๆ เมื่อเวลาผ่านไป พระนางสุทิดาก็ทรงรู้สึกภาคภูมิใจในที่สุด ไม่เพียงแต่ชนะศึกในวังเท่านั้น แต่ยังทรงยื่นพระเศียรเชิดชูอย่างภาคภูมิด้วย หลังจากร่วมขบวนพาเหรดแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดายังได้ทรงพระราชทานแทนรัชกาลที่10 ซึ่งเป็นการแสดงที่เหมือนผู้หญิงจริงๆ แม้ว่าพระองค์จะเป็นนางสนมของฮาเร็ม แต่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงมีความทะเยอทะยานทางการเมืองอย่างมาก และยังปรารถนาที่จะเป็นราชินีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่มีอำนาจเช่นเดียวกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เมื่อก่อนสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเป็นผู้ยอมจำนน แต่ตอนนี้พระองค์ได้ทรงเริ่มดำเนินการและพระราชกิจสำคัญของทางการหลายอย่างแล้ว ท้ายที่สุดรัชกาลที่10ทรงชราแล้วต้องการคนเคียงข้างเพื่อแก้ไขปัญหา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงเป็นผู้สมัครที่เหมาะสมที่สุดอย่างแน่นอน หลังจากประสบกับความขึ้นลงขึ้นลงมากมาย ในที่สุดสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็ก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของฮาเร็มที่แท้จริง ญาติสตรีคนอื่นๆดูเหมือนจะได้รับความโปรดปราน แต่สุดท้ายพวกเธอมีอายุสั้นและไม่สามารถแข่งขันกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาได้ คนที่โชคร้ายที่สุดคือศรีรัตน์สุวดี ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวังในปีนั้น และยังได้ให้กำเนิดเจ้าทีปังกรอีกด้วย อย่างไรก็ตามเธอถูกครอบครัวของแม่ที่ไร้ความสามารถลากเธอลงมา ความฉลาดทางอารมณ์ของศรีรัตน์นี้ก็ไม่สูงนัก และสุดท้ายเขาก็กลายเป็นผู้แพ้ต่อหน้าพระราชินีสุทิดา ทัศนคติของพระราม10ก็สำคัญเช่นกัน การเผชิญหน้าครั้งก่อนกลายเป็นความร่วมมือซึ่งเป็นกระแสที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน สงครามระหว่างมกุฎราชกุมารและมกุฎราชกุมารได้ปะทุขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงนิ่งเฉยไม่ได้ และจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดเพื่อสนับสนุนพระโอรสชาวสวิสวัย10 ขวบขึ้นครองราชย์อย่างแน่นอน การสวรรคตอย่างกะทันหันของเจ้าหญิงพัชรกิติยาภาเป็นประโยชน์ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาอย่างมาก และในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของราชสำนักและฮาเร็มไปอย่างมาก ถือเป็นเหตุการณ์หงส์ดำที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน